จากฉลามอัศวินต้องเรียกแด๊ดดี๊เพิ่มแล้วมั้งกับลุคนี้ เมื่อนุกธนดลไปถ่ายซิทคอมเป็นต่อในลุคของเสี่ยเล้ง พูดเลยว่าแพรวพราวไม่เบาเลยพ่อคุณ โดยนุกได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่า 15.00 ถึง 22.00 เป็นการถ่ายซิทคอมที่ยาวนานมากๆสำหรับมือใหม่แบบนุก EP นี้ต้องจำบทภายในวันสองวัน เป็นบทที่เยอะมากๆ และที่มากกว่านั้น นั่งเล่นแบบประกบคู่ และประจันหน้ากับพระเอกระดับต้นๆของประเทศเลย คือพี่ชาคริต รุ่นน้องพี่วอก น้องรู้ใจพี่ต่อ คู่กัดพี่ยม แฮชแท็กอาเล้ง EP นี้แสบเหมือนเดิมครับ โดยซิทคอมเป็นต่อ EP 6 ที่นุกไปถ่ายก่อนหน้านี้นะคะ จะมีกำหนดออนแอร์ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ทางช่องวัน 31 เวลา 22.30 น. อย่าลืมติดตามนุกในบทอาเล้งด้วยนะ